สวัสดีครับ กลับมาพบกับทริคและเทคนิคของวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านเข้าไปที่ stockfilter อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูว่าเราจะหาบริษัทที่มีความแข็งแกร่งทางด้านการเงินได้อย่างไร ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องความแข็งแกร่งในเรื่องของการเงินเนี่ย สิ่งที่เราต้องเช็คก็คืออะไรครับ ทรัพย์สินและหนี้สินใช่เลยครับ รวมไปถึงเรื่องของวงจรเงินสดด้วยว่าบริษัทนั้นมีระยะเวลาในการชำระหนี้และในการเก็บหนี้กี่วัน ซึ่งถ้าหากระยะเวลาของการเก็บหนี้นั้นนะครับเร็วกว่าในการที่บริษัทนั้นชำระหนี้ออกไป ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับ แน่นอนว่าถ้าหากเราจ่ายเงินนะครับยิ่งช้าเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดี แต่ถ้าเกิดเราเก็บเงินได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะว่าเงินสดจะได้อยู่ในบริษัทได้นาน เราจะหาบริษัทอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับ ลองไปดูกันครับ อย่างแรกให้เข้าไปที่ปันผล .com/data ก่อน เหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นคลิกเข้ามาที่คัดหุ้น stockfilter นะครับ หลังจากนั้นนะครับ คลิกมาที่แท็บความอยู่รอดก่อน ในแท็บของความอยู่รอดท่านจะเห็นว่าจะมีบรรทัดหนึ่งที่เขียนไว้ว่า รับเงินเร็วกว่าจ่ายหนี้นะครับ ให้ติ๊กตรงนี้แหละครับว่าบริษัทไหนบ้างนะที่รับเงินเร็วกว่าจ่ายหนี้ กดค้นหา ได้แล้วครับ จะมีทั้งหมด 214 หุ้นแน่ มันเยอะเกินไปใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราจะทำให้มันกระชับขึ้นอีกนิดหนึ่งก็คือ มาลองดูว่าบริษัทไหนเนี่ยในงบทางฐานะทางการเงินนะครับ ว่าบริษัทนี้มีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินนะครับ แล้วก็มีเรโชต่างๆ ที่เกี่ยวกับสินทรัพย์และหนี้สินเนี่ยสูงมาก อัตราส่วนที่อยากให้ดูนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ตัวแรกคือ Quick Ratio ตัวที่ 2 คือ Current Ratio ตัวที่ 3 คือ Asset to Debt นะครับ Quick Ratio เนี่ยหมายถึงพวกกระแสเงินสดนะครับ ก็คือเป็นทั้งเงินสดและส่วนที่เทียบเท่าเงินสด ถ้าหากมากกว่าตัวหนี้สินหมุนเวียนเนี่ยก็เท่ากับว่าโอ้บริษัทมีเงินโฟลว์มากเลยนะครับ และอีกแบบหนึ่งก็คือ current ratio นะครับ current ratio คือสินทรัพย์หมุนเวียนทั้งหมดเทียบกับหนี้สินหมุนเวียนทั้งหมด ถ้ายิ่งมากก็ยิ่งดีครับ คือสามารถที่จะมีเงินไปชำระหนี้ได้ในแต่ละรอบ asset to debt ยิ่งมากก็ยิ่งดีครับ โดยปกตินะครับ ค่านี้เนี่ยก็จะไม่มีน้อยกว่า 1 มาดูในลักษณะของ current ratio มาก ถ้าเกิดเราเอามากกว่า 1 โอ้โห บริษัทนี้มีเงินสดมากจริงๆนะครับ เอาทั้ง quick ratio นะครับ แล้วก็เอาทั้งรับเงินเร็วกว่าจ่ายหนี้ด้วยทั้ง 2 ตัว มีบริษัทไหนบ้าง ก็ค้นพบทั้งหมดนะครับ 43 หุ้นเนี่ย แล้วก็คลิกตรงนี้ครับทำให้โชว์ทั้งหมดได้ หุ้นที่เลือกมาทั้งหมด 43 ตัวนี้นะครับล้วนแล้วแต่มี Quick Ratio ที่สูงมากก็คือมีเงินสดเหลือเยอะมากนะครับ แล้วก็มี Current Ratio ที่สูงด้วยก็คือมากกว่า 1 เท่า แถมยังเก็บหนี้นะครับได้เร็วกว่าการชำระหนี้ด้วย ก็น่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่เหลือก็คือท่านต้องไปศึกษาในงบการเงินนะครับ ว่าบริษัทเหล่านี้นั้น มีผลการดำเนินงานเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อนาคตของเขาจะไปในทิศทางไหนได้บ้าง หรือท่านอาจจะมาเพิ่มสัดส่วนในการค้นหาด้วยเงื่อนไขอื่นๆก็ได้ อย่างเช่น เรื่องของ รายได้โตต่อเนื่องเป็นยังไงบ้าง เอาแบบเยอะๆไปเลยนะครับ แล้วก็กำไรโตต่อเนื่องเป็นยังไงบ้าง อย่างที่เคยเสนอไปในคลิปที่แล้ว แล้วกดค้นหาอีกที ก็จะเหลือหุ้นแค่ไม่กี่ตัวให้ท่านได้ไปศึกษาเพิ่มเติม แต่จะดีไม่ดียังไงนะครับ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่าการวิเคราะห์ของท่านนะครับ นั้นมีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหน ส่วนหุ้นที่คัดมานี้แล้วนั้น ซื้อแล้วจะกำไรขาดทุนหรือไม่ อันนั้นต้องไปคำนวณเรื่องของ valuation อีกทีหนึ่งนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นอยากให้ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ